บ่ตาแข้งกันบ่จ้ะ
ตะแคงขึ้นครับ โอเค นี่เรามาส่งเป็ดที่ ตำบลท่าช้างค้องนะครับ อำเภอผาขาวนะครับ จังหวัดเลยนะครับ โอ้ไปอยู่นู่นหมดเลยนะครับนี่นะครับพี่แกลงเยอะมากเลยนะครับ พี่อันนี้บ้านยังครับ
บ้านท่าช้างคองจ้ะ
บ้าน
ท่าช้างคอง
ท่าช้างค้องเนาะ
จ้ะ
ตำบลท่าช้างค้องเนาะ
ค่ะ จ้ะ
อำเภอผาขาวจังหวัดเลยเนาะ
ผาขาว จ้ะ
พี่เขามีเป็ดเก่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำขยายเล้าเพิ่มนะครับ อีกเล้าหนึ่งนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เล้าเป็ดพี่แกนะครับ นี่นะ ใครที่อยู่ตามละแวกบ้านท่าช้างค้อง ถ้าเกิดอยากได้ไข่เป็ดนะโทรหาพี่แกได้เลยนะครับ เพราะว่าอีกสักระยะหนึ่งนะครับ รับรองว่าเยอะแน่นอน เพราะของเก่ากับมีอยู่แล้วเนาะพี่
จ้า
พ่อขายบ่
บ่พอค่ะ
บ่พ่อขายบ่
จ้าบ่พอขาย
มันก็เลยเห็นรายได้
ค่ะ มันก็พอได้เลี้ยง
เลี้ยง
ของเฮาเลี้ยงชีวิตเฮาไปแต่ละมื้อแต่ละวันก็เลยอยากเพิ่ม
อันนี้จากนักธุรกิจใหญ่แห่ง ทางชลบุรีนะครับ กลับมาอยู่บ้านทำเกษตรนะครับดูนะครับพี่แกทำสวยงามมากเลยนะครับ ใครที่อยากได้ไข่เป็ดหรืออยากเข้ามาดูเป็ดเข้ามาเล่นเข้ามาพูดคุยกับพี่แกก็โทรหาแกก่อนนะครับขอเบอร์ไว้นะพี่
096
096
2717
2717
688 88
688นะครับ โอเคนะครับ จาก คนที่มีรายได้ทุกวันนะครับ กลับมาอยู่บ้าน <laughs> ทำสวนเกษตร
ไปแล้ว ไปแล้ว5 ตัว
หลุดออกไปแล้วป๋า
<laughs> รอดตรงไหนไม่รู้ไปไม่ทัน
รอดไปไหน
รอดไปฝั่งนู้น
อ๋อไปอยู่ไปเก่าเหรอ
ยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อยจ้ะช่วงนั้นยังบ่ปล่อย
ไก่ก็ไม่ได้ปล่อย
อ๋อ
พี่ก็ไปต้อนมา
มันจะแยกกันไหม
แยกป๋าคนละสีอยู่แล้ว
เราจะคนละสีไหม
มันไม่คนละสีกับเป็ดนั้นอยู่แล้ว
อันนี้พันยังจ้ะ ลืมค่ะ
บออันไอของเก่ามันมาอยู่หลายแล้วเนี่ยมันสีซีดอันนี้มันจะออกดำๆกากีแคมเบล
อันนี้พันยัง ตาตีกันเดียว
ครับผม ป๋าเราเดินไปทางนี้ปะ มันไม่เห็นตัวเป็ดเลย
เห็นเลย
ผมมีไกด์นำทางนะครับผมมีไกด์นำทางเพราะตอนนี้แดดมันร้อนเราย้อนแสงมากเลยวันนี้คงจะร้อนน่าดูเลยอ่ะ8
ตาม ตาม
โมงยังป๋าเนี่ย
แปดแล้วมั้ง
แดดทำไมร้อนยังเลย
แปดยัง
เป็ดลงเยอะมากเลยนะครับ แต่ แสงมัน ย้อนเข้ามาก็เลยไม่เห็นตัวเป็ดเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปให้ดูตัวเป็ด พอได้ไหมทำเกษตรปะ
ก็มันก็ไปเรื่อยๆแล้ว
ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
หลังเกษียณ
ไปซีเรียสอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมครับ
เราทำหลังเกษียณทำเพื่อต่ออายุตัวเอง
ดูนะครับดูนะครับดู เขาเรียกอะไรอะดู คอกเล้านะครับ ป๋าแกทำเองนะครับ นี่นะครับ
เห็นไหมเห็นเป็นไหม
เห็นแล้วครับ
เห็นไหมไง
เป็ดเยอะนะครับ ที่นี่ไม่ใช่ลงน้อยนะครับ ลงเยอะนะครับ ไม่ใช่ข้ามไปหรอก พวกเก่าออกนะใช่ไหม
พวกเราเหรอ
ใช่พวกเก่าออกไหม
ใช่ไหมเอาเหรอ
พวกเก่าออกหรือเปล่า
ออกได้ยังไง ธรรมดาไม่เคยออก
ออกรูหรือเปล่าได้ยินเสียงพวกนี้
สงสัยไหม ใช่พวกนี้ไหมไม่ใช่ฮะ
คนละชุดแล้วครับ เพราะว่าปีกซีดหมดแล้ว
เราก็ว่าไม่น่าจะเข้าไปได้
อันนี้ตื่นหมามากไม่ดีนะ
เดี๋ยวก็คุ้น
ครับ
พวกนี้เดี๋ยวก็เดินมาคุ้นหมดแหละ
ครับผม
เพราะมันไม่ทำอะไรหมาพวกนี้ไม่ทำอะไร
นี่นะครับเป็ดที่เรานำมาส่งวันนี้นะครับ
อ๋อนี่มันเหมือนกันหมดใช่ไหมนั่นไม่ใช่ใช่ไหม
ที่ ครับครับ ที่ตำบลท่าช้างค้องนะครับ อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับ ใครที่อยากกินไข่เป็ดสดๆใหม่ๆอาหารโปรตีน คุณภาพดีก็ติดต่อมาที่ป๋าแกได้เลยนะครับ ดูแล้วแบบประสบการณ์น่าจะโอเคมากดูทำระบบน้ำระบบอะไร
ตรงนี้ จะเป็นมณีรัตน์ฟาร์ม
มณีรัตน์ฟาร์มใช่ไหมครับถ้าจับ GPS มาก็ถูกเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ตั้ง
อ๋อป่ะ
เตรียมไว้
อ๋อครับผมครับผม
จะตั้งเป็น มณีรัตน์ฟาร์มหรือมณี
ครับผม มีอะไรบ้างมีไข่
<laughs> ชื่อเขา
ไก่ไข่เป็ด
มีไก่200ไก่ไข่200ไก่บ้านก็ประมาณ100 กว่า200
ครับผม
แล้วก็เป็ด
เป็ดไข่ก็
เก่าอีก 200
ทั้งใหม่ทั้งเก่าร่วมพันนะเนาะป่าเนาะ
600
ยังไงก็พออยู่แล้วนะครับใครที่สนใจไม่ว่าท่านจะรับไปขายหรือจะเอาไปกินไปแจกจ่ายญาติพี่น้องก็ลองโทรเข้ามาคุยดูเนาะ
ก็จะเอาให้ได้พันอยู่
เพราะว่าดูแล้วน่า จะไม่พอขายอยู่แล้วแหละเพราะว่าโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว
ไม่พอขาย
ช่วงนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วคนก็น่าจะสั่งเยอะมั้ง อาหารที่ง่ายๆแล้วนะปาเนาะ
โอเค ตอนนี้เป็ดก็ไข่ก็ขาดเยอะ
นี่นะครับ ให้พี่น้อง FC แล้วก็
ไม่ พอส่ง
หลายๆท่านชมนะครับ ดูแล้วแบบ สักระยะหนึ่งก็เริ่มจะ ขึ้นเยอะนะครับ
ค่อยๆลงไป มันยังตื่นอยู่ยังติดยังเข้ากลุ่มอยู่ เหมือน
พอชินกับพื้นที่แล้วก็ไอ้นี่เลยครับชินกับพื้นที่แล้วก็นั่นเลย
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไหมของเราหลุดเหรอ อันนี้ดำเนาะ
ครับ
เดี๋ยวหมดแล้ว
นี่นะครับ เครื่องลงน้ำขึ้นมานะครับนี่นะครับกำ
เดี๋ยวต้องถูกสองอย่างที่
ลังเล่นน้ำลงน้ำเพิ่งขึ้นมา ให้พี่น้อง FC ดูนะครับใครที่อยากจะได้เป็ดไข่ก็โทรหาผมได้เลย 0872282121 นะครับเดี๋ยวไปส่งให้นะครับ ใครที่อยู่ใกล้บ้านท่าช้างค้องก็ โทรหาพี่แก ป้าขอเบอร์หน่อย
08 096
096
2717
2717
688
688 นะครับนี่นะครับใครที่สนใจไข่เป็ดก็โทรหาป๋ากันได้เลยนะครับ ผมชอบ คอกเล้ามากเลยมันกันหมากันอะไรได้หมดไง แกทำเองนะครับนี่นะครับ <coughs> ทำเองเลย
ทำเองเบื้องเก่ามั่งเบื้องใหม่มั่ง
ไม่น่าเชื่อนะครับ สวยงามจริงๆนะไม่นั่นนะ
เบื้องใหม่มันไม่มีขายไง
แล้ว แกวางแผนไว้หมดทุกอย่างตามที่ผมดูนะ อันนี้คือเรายังไม่ได้คุยกันนะครับ เรื่องเล้านะ พี่น้อง FC ดูนะดูตรงไอ้เขาเรียกชายคานะครับ
ปล่อยไว้ก็ได้
น้ำมันตกมันจะเลยคันบ่อมานะท่านต้องทำชายคาน้ำตกให้เลยคันบ่อมาแบบนี้นะครับ แล้วมันจะไม่พังไม่ทรุดนะครับ นี่นะ ดูแล้วประสบการณ์เยอะนะ
<laughs>
ฮะดูแล้วป่าประสบการณ์เยอะเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรพ่อแม่เลี้ยงอยู่ที่ชัยนาท
โอ้ครับผม
บ้านอยู่ชัยนาทพ่อแม่เลี้ยงเป็ดเป็นพันๆตั้งแต่ส่งเราเรียนมาแล้ว
โอ้
เราเรียน
ก็เลยลองมา
เกษี
ทำดูที่นี่
ยณอายุแล้วก็เลย
ครับ
เราจะทำอะไรดีก็ มาฝึกให้ภรรยาเลี้ยงเป็ด
อ๋อ
<laughs> เราเลี้ยงไม่เป็นหรอก
แต่ก็พอได้อยู่ใช่ไหมครับป๋า
ได้
ไม่ก็วันละนิดละหน่อยแบ่งครึ่งจากมันเนาะให้มันกินครึ่งนึงตัวเองก็เหลือครึ่งนึง
ก็แยกกันวันสองวันนี่แหละแดดร้อนนี่แหละ ไก่เกยไปหมดเลย ไก่ทั้งเป็ดเดือนเดียวเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนที่แล้ว
ช่วง แดดแดดเนาะ
ช่วงจัดๆกัน แต่มันก็ไม่ร้อนหรอกเป็ดอ่ะไม่มีปัญหาเพราะเป็ดเรามีร่มอยู่ตลอดเป็ดเราอยู่ร่มตลอด
ครับ
เดี๋ยวจะแบ่งให้สระนี้ให้มันเนี่ย เดี๋ยวจะไปซื้อนี่ก่อน
ครับ
แบ่งสระนี้ให้มันให้นนอยู่สองสระโน้นอันนี้อยู่สองสระนี้
อ๋อ
มันจะได้กว้าง
ให้อยู่กว้างเลยเนาะ
อันนี้มันก็พอนะที่จริงอ่ะ
ครับพอครับป๋า ไม่ต้องปล่อยเยอะมากหรอก นี่นะครับ
มองมันใหญ่แล้ว
ก็กินในน้ำในธรรมชาติด้วยแล้วก็กินน้ำในรางด้วยนะครับ ประมาณนี้
เดี๋ยวก่อนก็ได้
ใครที่สนใจอยากจะได้ไข่เป็ดอย่าลืมฝากที่นี่ด้วยครับส่วนใครที่สนใจอยากจะได้เป็ดไข่ก็โทรหาผมเนาะ
เนี่ยกลางคืน
0872282121 นะครับคลิปที่ทำไว้ปานนี้เนาะไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ